น้องชื่อเจ้าขุน เจ้าขุนมาบวชหน้าฝน บวชก่อนเข้าพรรษา เพราะว่า น้องเป็นเชื้อรา คุณเจ้าของเลยอยากจะรักษาผิวหนังของน้องอะค่ะ เจอเคสแมวทีไรอะ groomer แมวผู้จัดจ้านในย่านนี้ของ Take A Bath ก็ร่ำๆจะแบบ
ใจเย็นลูก
ไปเป็นพระเอกหมอลำตลอดเลยอะ ใจเย็นนะไอทิศ อยู่กันไปก่อนนะ แมวก็แบบ พี่ป๊อปใจเย็น อย่าเพิ่งโมโหใส่เจ้าขุนเลย เจ้าขุนเป็นแมวไง บางทีก็หงุดหงิด บางทีก็รำคาญตามความเป็นแมวอ่ะพี่ป๊อป ความอดทนก็สั้น ความอดทนก็ต่ำอ่ะพี่ป๊อป อุ๊ย น่ะ ดีด ดีด แค่ฟอกก็ดีดอ่ะ แต่ก็จริงอ่ะเนอะ ยากอ่ะ กว่าจะได้เงิน 700-800 นี่ยากอ่ะ คือก็โทษแมวไม่ได้หรอก เพราะเขาก็เป็นของเขาอย่างนี้อ่ะ แต่ก็โทษเราไม่ได้อีกเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ try my best นะคะ เราใช้ฝักบัวไม่ได้เพราะว่ากลัวตกใจใช่ไหม ก็เลยต้องใช้สายยาง ซึ่ง มีหมดแหละ ฝักบัวสายยาง จากุชชี่ สีแชมพูมีหมดแหละ พอเป็นแมวอ่ะ ดีเทลในการเสริมสวยมันก็จะเยอะกว่าหมา เพราะฉะนั้น มันก็สมเหตุสมผลเนาะที่แบบราคาเสริมสวยแมวมันก็สูงกว่าอยู่แล้วอะเพราะหนึ่ง groomer แมว หายาก มิได้หมายความว่า groomer หมาทุกคนจะ groom แมวได้ด้วยอะค่ะ ซึ่งพี่ปูก็คนนึงล่ะไม่ได้ ไม่ได้เพราะไม่ชอบแมวไม่ได้กลัวนะคะแค่ไม่ชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบแต่ก็ไม่ได้ไม่ชอบไม่ได้แปลว่าเกลียดไม่ชอบไม่ได้แปลว่ากลัวไม่ชอบก็แค่ไม่ชอบ แต่เพราะว่า พี่ป๊อปเขาจัดจ้านในย่านนี้อ่ะเขา groom ได้ทั้งแมวทั้งหมาก็ มันก็เลยเป็นโอกาสดีที่ Take A Bath ก็เปิดพื้นที่ให้แมวมาเสริมสวยได้ด้วย ไม่ใช่ทุกเคสที่เราทำสำเร็จ completely 100% น่ะ แต่ก็น้อยมากที่เราจะ แค่ไหนแค่นั้นน่ะเพราะว่าเมื่อลงมือไปแล้วเราก็จะไปให้สุด สุดคือ แต่ก็ไม่มีใครเจ็บนะคะ สุดคือสุดสุดแบบที่พอใจทั้งเจ้าของและก็ พอใจในผลงานของตัวเองของเราอะค่ะ อาบน้ำ2ครั้ง ไม่ใช่ฟอกแชมพู2ครั้งละ <laughs> เธอจะจู่โจมเราแบบนี้ไม่ได้สิเจ้าขุน ไป เราจบตรงนี้ก่อนดีกว่า เรากลัวตอนนี้เรากลัวแล้วล่ะเราไม่ใช่แค่ไม่ชอบเรากลัว บาย